เย้ ในที่สุด Officine Universelle Buly ก็มาไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ GandaGanda จะพามาดูของในร้านกัน น่าลอง น่าซื้อหลายสิ่งเลย อยู่ในร้านนี้เหมือนเราได้นั่ง time machine มาประทินผิวแบบยุคโบราณแบบสาวโบราณนะคะ เริ่มต้นจาก hand cream ตัวดังนะ มี สอง สีดูฝาของหลอดเขาซะก่อน เป็นแบบหัวก๊อกน้ำโบราณกันเลยนะคะ อันนี้จะต้องซื้อเพิ่มมาเปลี่ยนเองนะ เนื้อเขาจะ rich มาก หลอดสีน้ำเงินเนี่ยเอามาทาจัดทรงผมหยักโศกหรือผมที่ไม่อยู่ทรงก็ได้ด้วยนะ ส่วน สอง ขวดนี้นะเป็น cleansing water ค่ะ ใช้ล้างหน้าล้างเมคอัพได้ ส่วนขวดจิ๋วๆ ข้างๆ นี้เป็น hyaluronic ที่พอเทลงไปใน cleansing water แล้วเนี่ย เนื้อก็จะเปลี่ยนเป็นเซรั่มแทนค่ะ อันนี้มีความล้ำ ต่อไป Skin Care สำหรับหน้านะคะ เขาเน้นให้ขั้นตอนน้อยแหละ หลอดก็คือเป็นครีมสำหรับทาหน้านะคะ แล้วที่เป็นขวดก็คือโทนเนอร์กลิ่นดอกไม้ที่มีน้ำกุหลาบอยู่ด้วย ตัวนี้ช่วยปรับสีแล้วก็ความสมดุลให้ผิว อันนี้ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็น essential oil ให้กลิ่นหอมๆนะ เปล่าเลยค่ะ เป็น eye serum เอาไว้กลิ้งกลิ้งทาใต้ตาแบบนี้ แล้วก็มาถึงส่วนของ oil ผิวหน้านะ เนื้อจะ rich เข้มข้นอยู่ สกัดมาจากพืช แล้วก็แต่ละขวดนี้จะมี benefit ไม่เหมือนกัน เนื้อจะต่างกัน บางอันใส บางอันออกสีทอง เลือกกันไปตามสภาพผิวกันนะคะ และนี่คือ Huile Antique Dry Oil สำหรับตัว สกัดมาจากน้ำมันแอปริคอต น้ำมันงา แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ rich rich กันไปเลยจ้า กลิ่นหอมผ่อนคลายแบบบำรุงผิวนะ ส่วนนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากนะ แล้วก็ขวดสีเงิน สอง ขวดเล็กๆ อันนี้ก็คือ floss เอาไว้ขัดฟันค่ะ มี สอง กลิ่น คือกลิ่นส้มกับกลิ่นมิ้นท์ อันนี้สำหรับคุณผู้ชายค่ะ เป็น shaving cream แล้วก็แปรงปัดหนวดเครานะ อันนี้ต้องมารีวิวเองไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้เราหลงรักสิ่งนี้แปรงสีฟัน มีหลายแบบนะคะ เราชอบด้ามกระที่มีขนแปรงทำมาจากขนลูกหมูป่า แปรงคือดีมาก ส่วนด้านจับก็เป็นวัสดุเดียวกับขาแว่นตาด้วยนะคะ งานคราฟต์จริงๆ หวีก็สวยค่ะ เห็นแล้วนึกถึงคุณพ่อมาก ทรงหวีหางแหลมๆ อันนี้คือใช้ทุกวัน ส่วนนี่ที่ขัดผิวใดๆ ที่มาจากประเทศต่างๆ เช่นถุงมือนี้นะคะ ได้มาจากขนม้าฝรั่งเศส ฟองน้ำนี่ก็เป็นปะการังใต้น้ำลึกจากกรีก ส่วน book นะคะ อันนี้ก็ขายเหมือนกัน เป็นบันทึกความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ และสิ่งนี้คือ alabaster กล่องเป็นเซรามิกเล็กๆ ข้างในเป็นแร่หินที่เอาไว้หยดกับ oil แบบนี้ เก๋ๆน่ารัก มาค่ะ เทียนคือที่สุด หินอ่อนจากอินเดียเหมือนแจกันโบราณลายหินก็จะไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นนี้ก็จะหอมลึกน่าค้นหาทุกอัน ส่วนฝาแก้วรูประฆังนะคะ เอาไว้ครอบปิดเพื่อเก็บกลิ่นหอมไว้ได้นานขึ้น ถือเป็น rare item เลยนะคะ เพราะตอนนี้ทั่วโลกเขาหาซื้อกันยากมากๆ หมดเกลี้ยง แต่ที่ไทยยังมีขายอยู่นะ และนี้เลยค่ะ ไอเทมเด่นของแบรนด์ น้ำหอมที่เป็น water base นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ถนอมผิวฉีดได้ทั้งผมและตัวนะ ทางแบรนด์บอกว่าน้ำหอมเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้นำหน้าหรือตามหลังมากเกินไป อารมณ์ว่าแบบ เราไปด้วยกันนะจ๊ะ ด้วยความที่เป็นน้ำหอมสูตรน้ำนะคะ ถ้าอยากให้กลิ่นติดทนนานแนะนำให้ใช้คู่กันกับ body lotion ค่ะ ส่วนตลับอันนี้นะคะ คือตลับ balm บำรุงริมฝีปากค่ะ เราเลือกซอง เลือกหนัง แล้วก็สแตมป์ชื่อเหมือนตลับแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวอักษรเนี่ยพิมพ์ได้ สาม ตัวค่ะ หรือจะเลือกลายที่เขามีอยู่แล้วก็ได้ทั้งหมด สาม ลายนะคะ พนักงานทุกคนของที่นี่จะต้องเขียน calligraphy เป็นนะคะ หรือตัวอักษรวิจิตรนั่นเอง คือแบรนด์นี้จะให้ความสำคัญกับความ personalize มาก ๆ ทั้งบริการห่อของขวัญประทับชื่อเขียนอักษรวิจิตรและกำลังจะมีบริการสลักชื่อ ซึ่งจะมาเริ่มบริการตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ให้ทายเลยคืออันนี้อะไร มันคือ scented mask sticker นะคะ เอาไว้แปะติดแมสให้กลิ่นสดชื่นแบบสายมิ้นท์สาย strong แต่ละเมืองนะคะ คุณฮาดามทูฮามิเนี่ยก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันนะ อย่างที่นี่กรุงเทพก็จะมีความโปร่งมี space นะคะ เข้ากับสภาพอากาศของเรา แนว tropical modernism นะคะ ที่นี่เนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ไว้แวะมาลอง product กันนะคะ ร้านนี้รับประกันเลยค่ะ เข้าแล้วออกยากจริง ๆ